ถ้าเราย้อนไปสมัยเด็กๆเนี่ยครับ เราเนี่ยมักจะเจอปัญหาการคิดน้อยจนเกินไปใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเพราะว่าข้อมูลและประสบการณ์ต่างๆของชีวิตเราเนี่ยมันยังน้อยเรายังพบเจอเรื่องราวต่างๆเนี่ยน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจเราเนี่ยก็จะน้อยตามไปด้วยแต่พอเราโตขึ้นมาครับ เราพบเจอประสบการณ์ข้อมูลต่างๆเนี่ยเยอะขึ้น เราก็จะเจอปัญหาใหม่ครับที่เรียกว่าการคิดมากนั่นเองครับทุกท่าน แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าการคิดมากเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับแต่หลายๆครั้งเนี่ยครับ การคิดมากเนี่ยมันคิดมากจนเกินไปจนอาจจะทำให้เราเนี่ยเข้าสู่ภาวะของความคิดเป็นอัมพาตนั่นเองครับหรือในทางจิตวิทยาเนี่ยครับเราเรียกมันว่า analysis paralysis ซึ่งหมายถึงการที่เราเนี่ยคิดเยอะจนเราตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนดีเห็นทางไหนก็ดีไปหมดหรืออาจจะสับสนว่า ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยมันพอหรือยัง เราจะต้องหาข้อมูลเพิ่มอีกไหมเพื่อที่ได้ตัดสินใจหรือกระทั่งเราคิดเรื่องคนอื่นคิดเรื่องคำพูดต่างๆคิดเรื่องอดีตคิดเรื่องอนาคตนะครับและทำให้เราเนี่ยคิดวกไปวนมาจนนอนไม่หลับจนกินไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ และนี่ก็อาจจะทำให้เรานะครับรู้สึกไม่ชอบการคิดมากจนเกินไปและสิ่งแรกเลยนะครับ คุณอาจจำเป็นที่จะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยการคิดมากเนี่ยไม่ใช่ทางออกของปัญหาเลยครับ และไม่ใช่กระบวนการในการแก้ปัญหาต่างๆด้วยครับ แต่ก็ไม่ผิดที่เราจะคิดมากนะครับมันเป็นเรื่องปกติ คุณสามารถวิเคราะห์คุณสามารถวางแผนต่างๆเพื่อที่จะจัดการกับปัญหาได้ครับแต่ต้องไม่มากจนเกินไป และต่อมานะครับลำดับที่2เนี่ยเมื่อคุณรู้สึกคิดมาก เอางี้ครับผมอยากให้คุณเนี่ยลองหยิบกระดาษมาสักหนึ่งใบ แล้วจดสิ่งที่คุณกำลังคิดมากอยู่เนี่ยครับลงไปในกระดาษ <laughs> นั่นแหละครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันต้องเป็นกระดาษจดบันทึกอีกแล้วผมอยากจะให้คุณลองนึกภาพแบบนี้นะครับว่าเมื่อตอนที่สมัยเด็กๆเนี่ยเวลาที่เราเรียนวิชาเลขเนี่ยครับเวลาคุณครูถามว่า1บวก1เป็นเท่าไหร่ เราก็สามารถตอบได้ทันทีใช่ไหมครับว่าเป็น2แต่ถ้าโจทย์มันยากขึ้นล่ะครับเช่น113คูณ314บางคนเนี่ยตอนนี้ยังนึกไม่ออกเลยว่ามันคือเท่าไหร่และผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับที่ก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันเป็นเท่าไหร่แต่สิ่งที่เราทำได้นะครับเราก็จะหยิบกระดาษและดินสอใช่ไหมครับเข้ามาทดเลขและหาคำตอบครับ นั่นแหละครับและถ้ามองย้อนกลับมาปัญหายากๆในชีวิตเนี่ยทำไมเราจะไม่ใช้กระดาษในการจดบันทึกหรือหาคำตอบมาล่ะครับ และจากนั้นนะครับพอเราได้เขียนสิ่งที่เราคิดมากเนี่ยออกมาเป็นข้อๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมอยากให้คุณดูนะครับว่าปัญหาในข้อใดที่คุณเขียนออกมาเนี่ย คุณสามารถที่จะควบคุมมันได้ และให้คุณลองเขียนคำตอบในสิ่งที่คุณควบคุมมันได้ก่อนนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยคุณค่อยมาดูสิ่งที่คุณควบคุมมันไม่ได้ครับ และให้ตั้งคำถามต่อว่าอะไรที่คุณสามารถทำมันได้บ้าง ก็ให้คุณทำเฉพาะส่วนที่คุณทำมันได้นะครับ และถ้ามันไม่ได้จริงๆ ก็ไม่เป็นไรครับ เราสามารถปล่อยวางปัญหานั้นได้ครับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยควบคุมมันไม่ได้ครับ และความทุกข์เนี่ยครับ มักจะเกิดจากการที่เราเนี่ยพยายามที่จะควบคุมในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นั่นเองครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าเราพยายามที่จะควบคุมในเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรจากการที่เราพยายามที่จะควบคุมไม่ให้ฝนตกในฤดูฝนนั่นเองครับ เพราะถึงต่อให้เราอยากจะควบคุมมันขนาดไหน สุดท้ายครับ ฝนก็จะตกอยู่ดี แต่ถ้าถามว่าพอที่จะมีอะไรที่เราจะสามารถควบคุมมันได้บ้างในวันที่ฝนตกหนัก ผมบอกเลยว่าก็คงจะเป็นแค่การที่เราเนี่ยไม่พาตัวเองเนี่ยไปตากฝนเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยครับ และจำเป็นมากๆที่เราจะต้องรู้ว่าอะไรที่เราควบคุมได้ และอะไรที่เราควบคุมไม่ได้นั่นเองครับ และลำดับที่3ครับ คุณรู้ไหมครับว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะนัดเวลาที่จะคิดมากได้ครับ ถ้าตอนนี้คุณกำลังคิดมากอยู่นะครับ คุณลองนัดเวลาความคิดของคุณเนี่ยครับ เช่น บ่ายสามเนี่ย ถ้าถึงบ่ายสามเมื่อไหร่นะ เราจะมาคิดมากกัน เอาให้เต็มที่เลย 30 นาที แต่ตอนเนี้ยขอทำงานก่อน ขอทำหน้าที่ ขออยู่กับปัจจุบันของเราก่อน แล้วเมื่อถึงบ่ายสามเมื่อไหร่ เราเจอกัน วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ส่วนใหญ่นักจิตวิทยาครับ เขาจะให้เราเนี่ยฝึกนัดกับความคิดของเราเพื่อที่จะให้เรามีเวลาให้กับความคิดมากของเรานั่นเองครับ ให้เราได้ใช้เวลาเพื่อที่จะหาทางแก้ปัญหากับมันได้เต็มที่ โดยที่ไม่เปลืองเวลาในการใช้ชีวิตของเรานั่นเองครับ ต่อมาครับลำดับที่ 4 ผมอยากให้คุณลองหาคนที่คุณสามารถคุยด้วยได้ คนที่คุณสามารถระบายทุกสิ่งที่อยู่ในใจ หรือที่ปรึกษาเรื่องต่างๆ คนคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนของคุณ เพื่อนที่ทำงาน พ่อแม่ พี่น้อง หรือถ้าคุณนึกไม่ออกจริงๆครับ คุณลองนึกถึงคนเก่งๆสักคนหนึ่งครับ ที่คุณรู้จักเขา ถึงเขาอาจจะไม่รู้จักคุณก็ได้ครับ ลองจินตนาการว่าถ้าเขาเป็นคุณเนี่ย เขาจะตัดสินใจแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง และอีกทางหนึ่งครับ ถ้าคุณไม่มีใครให้ปรึกษาจริงๆ คุณลองปรึกษาตัวเองดูก็ได้ครับ อาจจะงงใช่ไหมครับว่าปรึกษาตัวเองยังไง จริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถลองจินตนาการได้ครับว่าถ้าคุณคนนี้เนี่ยคือลูกของคุณเอง คุณอยากจะบอก อยากจะแนะนำลูกของคุณคนนี้ว่าอะไร และคุณอยากจะเห็นเขาเนี่ยคิดมากแบบนี้ไหมครับ คุณอยากจะเห็นเขาเนี่ยกังวลกับเรื่องของคนอื่นแบบนี้ไหมครับ หรือคุณมีวิธีแก้ปัญหายังไงให้กับลูกของคุณคนนี้ครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าแค่คิดแค่เนี้ยคุณจะเริ่มรู้สึกว่า ปัญหาเนี่ยมันมีทางออก เราเริ่มมองหาคนที่ให้คำปรึกษาเราได้แม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับตัวเองได้ถ้าเรามองตัวเองด้วยความเมตตาด้วยความเข้าใจและมองตัวเองเหมือนลูกตัวเองครับ และลำดับที่5ครับ ก็คือการฝึกให้คิดน้อยลงครับ <laughs> อันนี้หลายคนอาจจะสงสัยอีกใช่ไหมครับว่า ยังไงก็เราเป็นคนคิดมากจะให้เราคิดน้อยลงได้ยังไงนะครับ ผมขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ครั้งนึงเนี่ยผมมีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนของผมเองครับซึ่งเขาเป็นนักบินด้วยความที่ผมสงสัยว่า เขาทำงานแบบนี้เขาต้องรับผิดชอบชีวิตผู้โดยสารตั้งมากมายผมก็เลยถามเขาไปว่า คิดมากบ้างไหมเวลาที่ขับเครื่องบิน ที่ต้องรับผิดชอบกับหลายชีวิตที่ร่วมเดินทางในลำเดียวกันเนี่ย มีวิธีการจัดการกับความคิดยังไงบ้าง เพื่อนผมนะครับเขาตอบสั้นๆว่า เขาไม่คิดอะไรมากเลย เขาแค่คิดว่าเขาขับเครื่องบินยังไงให้ตัวเองรอดก็พอเพราะถ้าเขารอดคนอื่นก็รอดด้วย และผมก็รู้สึกว่า จริงว่ะแล้วก็เห็นด้วยกับเขามากๆเลยครับว่าจริงๆเราแค่คิดว่าตัวเองเนี่ยรอดก็จบและคนอื่นที่นั่งไปด้วยกันเนี่ยก็ต้องรอดด้วยใช่ไหมครับ และอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะช่วยลดความคิดของเราเนี่ยให้น้อยลง ก็คือการทำสมาธิ คืออย่างนี้ครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองหายใจเข้าเต็มท้องลึกๆ และค่อยๆหายใจออกเบาๆนะครับ ทำแบบนี้ครับสัก3ครั้งแล้วคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณอยู่กับตัวเองมากขึ้น ต้องบอกแบบนี้ครับการคิดมากเนี่ย มันจะมีอยู่2อย่างครับก็คือ คิดในเรื่องอดีต และคิดมากในเรื่องของอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถอยู่ในปัจจุบันของเราได้เนี่ยครับมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยหลุดออกมาจากการคิดมากได้นั่นเองครับ และเรื่องการทำสมาธิเนี่ยครับมันมีเหตุผลตรงไปตรงมามากๆเลยครับ เนื่องจากปัญหาของเราคือเราคิดมาก ดังนั้นเนี่ยครับเราก็คิดให้มันน้อยลงการทำสมาธิเป็นการคิดเพียงแค่หายใจเข้าและหายใจออกเท่านั้นครับ จากที่เรามีความคิดเป็นพันเป็นหมื่นในหัว เราก็ค่อยลดลงเหลือเพียงแค่2อย่าง2ความคิดนี้ คือหายใจเข้าและหายใจออกเท่านี้ความคิดของเราก็น้อยลงแล้วครับ และหลายครั้งครับเวลาเรามีความกังวลในเรื่องของอนาคตเรามักจะตั้งคำถามต่อตัวเองว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราน่าจะทำมันไม่ได้ดีแน่เลย เราอาจจะเจอเรื่องแย่ๆแน่เลยหรือในเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดที่มันจะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันอาจจะเป็นอย่างนี้ได้ แต่ต้องขอบอกเลยนะครับว่าการที่เราคิดถึงเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยครับ อีกนัยนึงเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากๆเลยครับเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยได้เตรียมตัวเตรียมหาคำตอบเตรียมหาวิธีในการแก้ปัญหาหากเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันได้เกิดขึ้นจริงๆครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ผมอยากจะให้คุณลองคิดอีกด้านหนึ่งนะครับ ว่าความน่าจะเป็นของชีวิตเรา มันไม่ใช่ว่าจะเกิดแค่เรื่องร้ายเพียงอย่างเดียว มันมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องดีได้ด้วยครับ และถ้าอนาคตเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง จงมองด้านร้ายไว้เฉพาะการวางแผน เพื่อที่จะเตรียมตัวรับมือกับเรื่องเหล่านั้น และเก็บเอาโอกาสด้านดีที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นนะครับ เป็นพลังในการขับเคลื่อนชีวิตของเราให้ทำสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ ให้มีชีวิตที่มีความสุข และมีความหวังต่อไปครับ เป็นเรื่องที่ถูกต้องครับ ที่เราไม่สามารถที่จะหนีความคิดมากมายต่างๆ ได้ แต่เราสามารถหาวิธีที่จะจัดการกับมันได้ครับ ผมมีบทความหนึ่งครับ อยากจะแชร์ให้กับผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันครับ ถ้าคุณเศร้า นั่นอาจจะหมายถึงคุณกำลังคิดมากในเรื่องของอดีต แต่ถ้าคุณกังวล คุณอาจจะกำลังคิดมากในเรื่องของอนาคต และถ้าคุณอยากสงบ ให้คุณกลับมาอยู่ในปัจจุบันครับ